สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแชร์เคล็ดลับดีๆนะคะ ในเรื่องของการออกแบบแพคเกจจิ้งสำหรับคนธาตุไม้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามาทราบกันก่อนนะคะ ว่าลักษณะนิสัยของคนธาตุไม้นะคะ มีบุคลิกและลักษณะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ลักษณะนิสัยทั่วไปของคนธาตุไม้นะคะ ก็เป็นตัวแทนของความเมตตาธรรม เป็นที่พึ่งให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายนะคะ เปรียบเสมือนต้นไม้ใบหญ้าที่คอยให้ความร่มเย็นแก่ผู้ที่อยู่ใกล้เคียงนะคะคนธาตุไม้มักเป็นผู้แสวงหาความเจริญโดยธรรมชาติ ชอบการเรียนรู้และการเติบโต มีความคิดสร้างสรรค์เชิงสุนทรียศาสตร์นะคะ ไม่ชอบมีปัญหากับใคร มีความสามารถพิเศษในการเชื่อมต่อผู้คนนะคะ หากเกิดใครนะคะที่มีธาตุไม้แข็งแรงนะคะ ก็มักเป็นคนที่มี connection ที่ดี บางครั้งอาจกลายเป็นคนเจ้าชู้หรือไม่ก็เป็นคนหัวแข็ง ไม่ฟังใครเลยก็ได้ค่ะนอกจากนี้นะคะ คนธาตุไม้นะคะ ก็สามารถแบ่งออกเป็นได้อีก2ประเภทนะคะ ได้แก่คนธาตุไม้พลังหยินนะคะ แล้วก็คนธาตุไม้พลังหยางค่ะสำหรับคนที่เกิดในธาตุไม้พลังหยินนะคะ ก็เป็นคนที่เกิดในปีนักษัตริย์ปีเถาะค่ะ ก็เปรียบเสมือนต้นไม้นะคะ ที่เป็นพืชปกคลุมดิน หรือว่าเป็นพืชไม้เลื้อยนะคะ ก็ส่งผลให้คนที่เกิดในปีเถาะนั้น เป็นคนที่สามารถปรับตัวได้เก่งนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบมีปัญหากับคนอื่นๆนะคะ แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีนะคะ มีความยืดหยุ่น มีความปรารถนาดีให้กับคนรอบตัวนะคะ มีประสาทสัมผัสที่รับรู้ไว และใส่ใจกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่คนอื่นอาจมองข้ามไปค่ะ ส่วนที่2นะคะ ก็คือคนธาตุไม้หยางค่ะ หรือคนที่เกิดในปีขานนะคะ ก็เปรียบเสมือนนะคะ ต้นไม้ใหญ่นะคะ ที่เป็นร่มเงาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คนที่เกิดในปีขานนั้น เขาจะเป็นคนที่มักจะเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็เป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นๆค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ เขาก็จะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นนะคะ มีความเข้มแข็งและก็ซื่อตรงค่ะ รักศักดิ์ศรี มีคุณธรรมนะคะ และก็มักจะให้ความช่วยเหลือกับบุคคลผู้น้อยนะคะ มีความกล้าหาญหนักแน่นและก็ใจกว้างค่ะต่อไปนะคะ เรามาเรียนรู้เรื่องของวงจร5ธาตุค่ะ เพื่อที่เราจะได้ทราบนะคะว่าคนธาตุไม้นั้นควรจะใช้ธาตุอะไรที่ใช้ในการออกแบบแพคเกจจิ้งค่ะ เรามาดูกันที่รูปวงจร5ธาตุนะคะ เราจะเห็นว่าคนธาตุไม้นะคะ มีธาตุน้ำนะคะ ที่เป็นธาตุก่อเกิดค่ะ เราจะเห็นตรงลูกศรนะคะ เป็นลูกศรสีแดงค่ะ ก็คือธาตุน้ำนะคะ ช่วยส่งเสริมธาตุไม้ ซึ่งเราอาจจะทำความเข้าใจง่ายๆนะคะ ว่าต้นไม้นะคะ สามารถเจริญเติบโตได้นะคะ โดยที่จะต้องมี น้ำนะคะเข้ามาช่วยส่งเสริมนั่นเองค่ะต่อไปนะคะเรามาดูในเรื่องของสีที่จะใช้ในการออกแบบแพคเกจจิ้งนะคะสีที่ใช้นะคะสำหรับคนธาตุไม้นะคะเราก็จะสามารถใช้ได้ก็โทนสีเขียวทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นสีเขียวแก่สีเขียวอ่อนนะคะหรือสีเขียวสดก็ได้ค่ะเราดูตามรูปนะคะก็คือจะสามารถใช้ทุกเฉดสีได้เลยค่ะหรือแม้กระทั่งนะคะสีเขียวนีออนก็สามารถใช้ได้ค่ะนอกจากนั้นนะคะถ้าเกิดว่าในบางตำรานะคะก็จัดสีน้ำตาลเปลือกไม้นะคะอยู่ในกลุ่มธาตุไม้ด้วยเช่นกันค่ะส่วนสีของธาตุน้ำนะคะเราก็สามารถใช้ได้นะคะได้แก่สีฟ้านะคะสีน้ำเงินเข้มนะคะสีครามไปจนถึงสีดำค่ะ ลองนึกภาพง่ายๆนะคะเวลาเรามองลงไปในทะเลสาบนะคะเราจะเห็นว่าบริเวณพื้นผิวของน้ำด้านบนนะคะเป็น สีฟ้าที่เป็นสีอ่อนนะคะเมื่อเรามองลงไปด้านล่างนะคะเราก็จะเห็นว่า น้ำนั้นนะคะมีสีเข้มลงไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งเป็นสีดำค่ะเพราะฉะนั้นนะคะสีในกลุ่มธาตุน้ำนะคะก็ไล่ตั้งแต่สีฟ้าอ่อนไปจนถึงสีน้ำเงินแล้วก็สีดำนั่นเองค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นรูปทรงที่ใช้ในการออกแบบค่ะเรามาดูกันที่ธาตุไม้ก่อนนะคะธาตุไม้นะคะก็จะสามารถใช้รูปทรงที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะอาจจะเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นรูปดอกไม้ใบไม้ ต้นไม้ใบหญ้าก็ได้ค่ะส่วนธาตุน้ำนะคะเราจะใช้ลักษณะรูปทรงที่เป็นลักษณะเส้นคลื่นนะคะเส้นโค้งหรือสัญลักษณ์ที่เป็นลักษณะฟรีฟอร์มนะคะไม่มีรูปทรงตายตัวค่ะ ต่อไปนะคะเราก็มาดูตัวอย่างการออกแบบแพคเกจจิ้งสำหรับคนธาตุไม้กันค่ะซึ่งตัวอย่างแรกนะคะก็จะเป็นการออกแบบแผ่นมาร์กหน้านะคะก็เป็นสารสกัดจากใบกัญชงค่ะซึ่งเรานะคะได้นำตัวใบกัญชงนะคะมาเป็นคอนเซปต์ในการออกแบบนะคะเนื่องจากใบกัญชงเนี่ยค่ะก็สื่อถึงธาตุไม้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็เลือกใช้สีที่เป็นโทนหลักนะคะก็คือเป็นสีของธาตุไม้ได้แก่สีเขียวเข้มแล้วก็สีเขียวอ่อนนะคะนอกจากนั้นนะคะเราก็มีการนำองค์ประกอบของธาตุน้ำมาใช้นะคะก็คือการเลือกใช้ตัวการ์ตูนนะคะที่มีสีดำแล้วก็ลักษณะตัวอักษรที่เราใช้ออกแบบนะคะก็เราเลือกใช้ตัวอักษรที่เป็นสีดำนะคะเส้นสายต่างๆนะคะก็เลือกใช้สีดำที่เป็นองค์ประกอบของธาตุน้ำมาใช้นั่นเองค่ะส่วนตัวอย่างที่2นะคะก็เป็นกล่องผลิตภัณฑ์เซรั่มนะคะเราก็เลือกออกแบบนะคะโดยใช้โทนหลักนะคะของกล่องนั้นเป็นสีน้ำเงินก็คือเป็นสีธาตุน้ำค่ะส่วนธาตุไม้ที่เราใช้ในการออกแบบนะคะก็จะมีการเลือกใช้นะคะใบไม้นะคะหรือแม้กระทั่งสารสกัดที่จากธรรมชาตินะคะก็คือเป็นองค์ประกอบของธาตุไม้ทั้งหมดค่ะไม่ว่าจะเป็นสีเขียวนะคะหรือว่าอาจจะเป็นตัวผลไม้นะคะก็เป็นสัญลักษณ์ของธาตุไม้ค่ะนอกจากนี้นะคะเราก็ยังเลือกใช้นะคะสีที่เป็นสีน้ำตาลนะคะคาดบริเวณด้านล่างของกล่องนะคะก็สีน้ำตาลเนี่ยค่ะก็สามารถอยู่ในกลุ่มธาตุไม้ได้เช่นกันค่ะตัวอย่างที่3นะคะก็จะเป็นการออกแบบนะคะเป็นกล่องของขวัญนนะคะซึ่ง เราเลือกใช้โทนหลักนะคะเป็นโทนสีเขียวนะคะซึ่งเป็นองค์ประกอบของธาตุไม้ค่ะแล้วก็เลือกใช้สีน้ำเงินนะคะซึ่งเป็นสีของธาตุน้ำค่ะแล้วก็เรามีการออกแบบเส้นสายนะคะให้มีลักษณะที่เป็น free form ค่ะก็คือเป็นคล้ายๆกับเส้นคลื่นนะคะเพื่อดึงองค์ประกอบของธาตุน้ำเข้ามาออกแบบค่ะสรุปนะคะการออกแบบแพคเกจจิ้งสำหรับคนธาตุไม้นะคะก็จำเป็นจะต้องใช้ธาตุน้ำนะคะเข้ามาใช้ในการออกแบบค่ะเนื่องจากจะช่วยส่งเสริมนะคะในเรื่องของการเจริญเติบโตนะคะให้ก้าวหน้านะคะอย่างต่อเนื่องแล้วก็ปราศจากอุปสรรคนะคะแล้วก็การเจรจาติดต่อเนี่ยก็คือจะลื่นไหลไม่ติดขัดด้วยค่ะ สำหรับใครนะคะที่มีข้อสงสัยนะคะในเรื่องของการออกแบบสินค้าตามหลักฮวงจุ้ยนะคะก็สามารถติดต่ออาจารย์ชันมาได้โดยตรงนะคะตามที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะหรือว่าใครนะคะอยากจะศึกษานะคะเกี่ยวกับข้อมูลการออกแบบโลโก้ฮวงจุ้ยหรือว่าแพคเกจจิ้งฮวงจุ้ยก็สามารถติดตามเรานะคะได้จากเว็บไซต์ www.theluckyname แล้วก็ www.theluckyspace.com ค่ะสำหรับวันนี้นะคะอาจารย์ชันต้องลาไปก่อนและพบกับสาระดีๆได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ